สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ เบิดทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องยูทูบแพรวาคนโก้จ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโก้สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้าเด้อเนาะ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เพิ่นมักสโลแกนของสาวแพรวาเนาะจ้าเนาะ สาวแพรวาก็ได้สโลแกนนี้มาจากพ่อกับแม่เนาะ มาจากแม่ของสาวแพรเด้อจ้าเด้อ เพิ่นให้สโลแกนนี้มาเนาะ เพราะว่าเป็นคนโก้เนาะทุกคนเนาะ เป็นคนโก้ในบ้านเนาะ เพราะว่าอายุจนป่านนี้แล้วยังไม่มีครอบครัวเนาะ พ่อแม่ก็เลยแบบแซวๆนิดนึงจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาว่าสาวแพรจะมาขอเล่าอิหยังให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังนะคะ สาวแพรก็จะมาขอพูดเรื่องเกี่ยวกับคนทางบ้านของสาวแพรนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้สาวแพรได้มีโอกาสโทรกลับบ้านเนาะทุกคน โทรไปถามพ่อแม่ว่าเป็นจั่งใดหยังต่างๆนานานะคะทุกคนเนาะ ว่าสบายดีบ่หยังต่างๆเนาะ สาวแพรก็เลยโทรไปถามเพิ่น โทรไปถามเพิ่นก็ได้รับข่าวบ่ดีปานใดแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าข่าวบ่ดีปานใดนะ ข่าวก็บ่ถึงขั้นว่าร้าย แต่ก็บ่ดีเนาะค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวที่สาวแพรจะเล่าเนาะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง FC แหน่เด้อจ้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง หรือว่าดูโฆษณาให้น้องแพรวาคนโก้นำเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณหลายๆจ้า สิได้มีค่าขนมนะจ้าเนาะ สิได้มีค่าอินเทอร์เน็ตโทรกลับประเทศลาวเด้อจ้าเด้อ โอเคค่ะ สาวแพรจะไปเล่าหัวข้อวันนี้คือ เด็กลาว เด็กประเทศลาวเนาะ เด็กนักเรียนประเทศลาว คือกับเด็กนักเรียนประเทศไทยบ่ คือกันกับหน้าที่เนียน คือสาวแพรโทรกลับบ้านเนาะทุกคน แล้วทีนี้ มีเด็กนักเรียนประเทศลาวเนาะทุกคน เขากำลังเรียนอยู่ใน ม.4 เนาะ ม.4 ของในอันนั้น แล้วบัดนี้เพิ่นจะไปทำการเฮ็ดใบแบบสอบ หรือว่าไปเฮ็ดใบแบบเสังเนาะ บ้านสาวแพรเอิ้นว่าเสังเนาะ เสังวิชาความรู้อิหยังต่างๆ ไปสอบไปเสังเอาความรู้ หรือว่าเอาใบประกาศ ม.4 เนาะทุกคนเนาะ เอาใบประกาศ ม.4 สาวแพรก็เลยสงสัยว่า โอ้ ต้องให้พ่อใหญ่บ้านเซ็นบ่ อิหยังต่างๆนานาเนาะทุกคน เพราะว่าตอนที่สาวแพรโทรหาแม่นะ โทรหาแม่แล้วพอสาวแพรฮับ แล้ววันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ายังบ่ว่างเด้อ เพิ่นว่าตอนนี้กำลังอันนั้นเฮ็ดเอกสารให้เด็กน้อยนักเรียน ม.4 เพื่อเพิ่นจะเอาแบบว่าไปทำการสอบหรือเอาไปแบบว่าประกอบอาชีพต่างๆเนาะทุกคน ถ้าสมมติว่าเรามีใบประกาศ ม.4 เนาะทุกคนเนาะ เราก็จะสามารถเฮ็ดแบบว่าเอาไปใช้ในการเรียนภายภาคหน้าเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เลยบอกสาวแพรนะทุกคน แต่บัดนี้พอเพิ่นบอกสาวแพร สาวแพรก็เลยว่างง อ๋อ ต้องเฮ็ดด้วยเหรอ จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดเนาะทุกคน เฮ็ด แต่สาวแพรก็เลยถามว่าเฮ็ดทั้งเบิดหรือเปล่า ที่ว่าเด็กน้อยนักเรียน เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดทั้งเบิด แต่ว่าอาจจะคนที่แบบว่าเฮ็ดช้าเฮ็ดไวเนาะทุกคน และสาวแพรก็เลยถามว่า น้องสาวของสาวแพรได้เฮ็ดบ่ อิหยังต่างๆนะทุกคน แม่สาวแพรก็เลยบอกว่าน้องสาวเจ้าหั้นได้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าต้องได้เฮ็ดช้า เป็นหยังคือได้เฮ็ดช้า เพราะว่าไปโรงเรียนมื้อนี้นะ ก็ถืกครูยึดโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะ สาวแพรเลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือต้องถืกครูยึดโทรศัพท์ เนื่องจากว่าเนาะทุกคน ในกฎของโรงเรียนเนาะ สาวแพรบ่ฮู้ว่าประเทศไทยนี่อาจจะเหมือนกันกับประเทศลาวหรือบ่นะ ประเทศลาวนี่ถ้าครูห้ามเอาสิ่งของหรือว่าเอาแบบว่าอุปกรณ์ในการแบบว่าที่ไม่ใช่การเรียนเนาะทุกคน เข้าไปในห้องเรียนเนี่ย ถ้าครูเตือนแล้วประมาณสามครั้ง ถ้ายังแบบว่ายังถือไปอีกหยังประมาณนี้ก็ถืกครูยึดเนาะทุกคนเนาะ แต่ในกรณีน้องของสาวแพรนี่คือเพิ่นน่ะ แม่เพิ่นก็เว้าคร่าวๆว่าครูอาจจะเตือนแล้ว แต่ก็ยังบ่เชื่อฟังเนาะทุกคน อย่างเช่นพ่อกับแม่ก็อาจจะเตือนแล้ว แต่ก็บ่เชื่อฟัง แต่ก็เลยถือไปแบบว่าถือไปด้วยความตั้งใจหรือบ่ อันนี้คือบ่ได้ถือไปด้วยความตั้งใจดอกทุกคน แบบหลิ้น แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นการลืมเนาะ แรกๆหั้นก็ถือไปด้วยการลืมหยังประมาณนี้แหละ ครูก็เลยบอกว่าวันหลังบ่ต้องเอามาเด้อ ครูก็เตือนเนาะ ครูก็คือบ่แม่นครูดอกทุกคน อาจารย์เนาะ อาจารย์ก็เลยเตือนว่าวันหลังบ่ต้องถือมา เพราะว่าถ้าถือมานี่มันเป็นผิดกฎระเบียบของโรงเรียน ห้ามถือมาอีกเด้อ วันมื้อหน้าบ่ต้องถือมา พอน้องก็ ครูก็ อาจารย์ก็ได้เตือนไปแล้วเนาะทุกคน แต่พออาจารย์เตือนแล้ว เฮาก็ทำผิดซ้ำๆ จนกระทั่งครบตามที่เพิ่นกำหนดให้เนาะทุกคน อันนั้นคือเป็นเจตนาบ่ดีของนักเรียนแล้ว อาจารย์ก็เลยทำการยึดโทรศัพท์เนาะทุกคน ถามว่ายึดโทรศัพท์ในกรณีนี้หั้น เกี่ยวกับผลกระทบในการที่แบบว่าจะไปสอบ หรือว่าจะไปเสังเอาวิชาความรู้บ่ มันก็มีของเกี่ยวนะทุกคนเนาะ อย่างเช่น มีเพื่อนที่ว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกัน หรือว่าเฮียนอยู่ห้องเดียวกันน่ะ เพื่อนทำการแบบว่าเฮ็ด หนังสือ หรือว่าทำการแบบว่าเดินเรื่องที่จะได้เอาไปสอบไปอิหยังเนาะ เอาแบบว่าความรู้อิหยังต่างๆ หรือว่าเอาใบประกาศ ม.4 คนอื่นน่ะคือเฮ็ด คือเขาเฮ็ด คือเขากำลังเฮ็ดแหละ แต่ว่าน้องสาวสาวแพรนะทุกคน พัดยังบ่ทันได้ดำเนินอิหยังเลย แถมถืกอาจารย์ยึดโทรศัพท์อีกต่างหาก ยึดโทรศัพท์ยังบ่พอนะทุกคน คือมันก็น่ายึดอยู่ดอกทุกคน คืออาจารย์น่ะเตือนแล้วเตือนอีกเนาะ ก็ยังถือไป ถือไปแล้วก็ยังไปเล่นแบบอิหยังเนี่ยนะทุกคน คือเฮาจะ ถ้าเฮาเป็นนักเรียนเนาะทุกคน ถ้าเฮาบ่เชื่อฟังครูบาอาจารย์นะทุกคน และเฮาจะสามารถเรียนได้จั่งใดเนาะทุกคน ก็เป็นแอบแบบคนหัวดื้อหัวแข็งแน่เนาะ แม่สาวแพรก็เลยเล่าให้สาวแพรฟัง สาวแพรก็เลยรู้สึกแบบ เด็กไทยเนาะ คือสิบ่คือกับเด็กลาวเนาะทุกคน เด็กนักเรียนไทยคือจะบ่คือกันกับเด็กนักเรียนลาวดอก เด็กนักเรียนลาวนี่ คนที่จะบ่เชื่อฟังครูนี่กะ คือบ่เชื่อฟังอีหลีนะทุกคนเนาะ อย่างเช่น <laughs> ตัวอย่าง สาวแพรก็บ่ได้คิดว่าสาวแพรดีนะ ในตอนที่สาวแพรเรียนเนาะ สาวแพรก็หัวโจ๊กเหมือนกันนะทุกคนเนาะ หัวโจ๊กคือแนวใด คือครูบอกก็บ่เชื่อฟังเนาะทุกคน อันนี้คือในกรณีของสาวแพรนะทุกคน คือวัยเด็ก แต่ว่าพอมาในกรณีน้องของสาวแพรเนาะทุกคน ก็คือแบบ มันควรจะหยุดปะ ก็ครูเตือนแล้ว คืออาจารย์เตือนแล้ว ควรไม่มีครั้งที่สาม เพราะว่ามีครั้งที่สามนี่ อาจารย์คือจะยึดโทรศัพท์เลยนะทุกคน โทรศัพท์ไม่ใช่ราคาถูกๆ เนาะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตนเองอะทุกคนเนาะ คือสุดท้ายแล้วใครที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ พ่อแม่เดือดร้อนทุกคน และสาวแพรถามว่า เอ้า อาจารย์ถือไปเนี่ย อาจารย์ยึดไปเนี่ย แล้วเฮาไปเอาคืนตอนใดก็ได้บ่ อิหยังต่างๆ นานาเนาะทุกคน สาวแพรก็ถาม พอสาวแพรถามแล้ว แม่สาวแพรก็บอกว่า เฮาเอาคืนตอนใดก็ได้ เราจะเอาคืนกลับมาตอนใดก็ได้ทุกคน แต่ว่าเฮาต้องเสียเงินเนาะทุกคน เสียเงินค่าที่เป็นยึดไป เหมือนกับว่าเขายึดของเราไว้ ยึดของกลางเราไว้ เราก็ต้องเสียเงินไปไถ่เอามาทุกคนเนาะ ต้องเสียเงินไปไถ่มา แต่ถ้าไม่มีเงินไปไถ่เอา เราก็ไม่ได้ทุกคน เห็นไหม สุดท้ายก็เสียทั้งหน้า เสียทั้งภาพพจน์ของตัวเอง เสียทั้งเงินใช่ไหมคะทุกคน สาวแพรก็เลยอยากจะถามว่า ในประเทศไทยมีคือกันกับประเทศลาวบ่ กฎหมายระเบียบการเล่าเรียนหนังสือเนาะทุกคน ในการฮ่ำเฮียนหนังสือว่าทางประเทศไทยคือกันกับประเทศลาวบ่ ถ้าว่ากฎหมายหรือว่าอันนั้นทางแบบว่าโรงเรียนเนาะ ทางประเทศลาวเพิ่นจะเป็นแบบนี้ ถ้าเตือนแล้วนักเรียนยังบ่เชื่อฟังอาจารย์ อาจารย์ก็จำเป็นต้องยึดของ ยึดไว้เนาะ สิ่งที่อาจารย์ห้ามเนาะทุกคน ว่าบ่ให้นำเข้าไปในห้องเรียนเด้อ ในเวลาที่เรียนเนาะ แต่ว่านักเรียนยังบ่เชื่อฟัง อาจารย์ก็ต้องยึดไว้เนาะ กะถามว่าน้องสาวสาวแพรนั้นผิดบ่ กะผิดนะทุกคนเนาะ ผิดตรงที่แบบว่าเฮาบ่เชื่อฟัง เฮาเอาแต่ใจตนเอง เพราะว่าตอนแรกอะบอกเพิ่นไปว่าลืมเนาะ บ่ได้มีเจตนา เพิ่นกะอนุโลมให้ แต่ว่ามีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็เลยยึดเลยนะทุกคน ทำการยึด แต่ผลที่ตามมาทีหลัง เฮาบ่ได้เสียแค่โทรศัพท์ที่อาจารย์ยึดไป อาจารย์ยึดโทรศัพท์เฮาไปนะทุกคน ยึดของเฮาไป เฮาหั้นยังสามารถที่จะไปเอาคืนได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องเสียเงิน เสียเงินยังบ่พอนะทุกคน เฮาก็ต้องเสียแบบว่าภาพพจน์ของคำว่านักเรียนนักศึกษา แม่นบ่ทุกคนเนาะ นี่เลยสาวแพรก็เลยอยากจะเตือนน้องๆ เนาะ ว่าให้คำนึงถึงเหตุและผลเนาะที่จะตามมา เพราะว่ามันบ่ได้จบโดยการที่แบบว่าอาจารย์ยึดโทรศัพท์ เราก็แค่เอาเงินไปไถ่เอา แล้วก็ได้โทรศัพท์คืนมา แต่ว่าผลที่มันจะตามมาเนาะทุกคน พ่อแม่เฮาเสียหน้าเสียตา ขายหน้าขายตาเนาะทุกคน แล้วกะเสียเงินทองยังบ่พอ ยังพ่อแม่เสียหน้าเสียตา ขายหน้า ขายขี้หน้าหมู่เพื่อน หรือว่าคนที่แบบว่าเฮียนห้องเดียวกันกับเฮาอีกนะคะทุกคน สาวแพรก็เลยจะฝากไว้ ถ้าว่าบ่ฮักพ่อแม่ แต่ก็ควรฮักตนเอง แล้วก็ควรแบบว่ายึดเกียรติของตนเองไว้เนาะทุกคน ว่าเฮาบ่ควรจะเฮ็ดอิหยังให้มันเสียหายไปมากกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ สาวแพรก็เลยจะขอบอกว่า ในเมื่อเรายังเอาตัวเองไม่รอด เราก็ไม่ควรจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนตามไปนะทุกคน อย่างเช่นน้องสาวสาวแพรนะทุกคน ยังเอาตัวไม่รอดเลย หาเงินก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะทุกคน ยังอาศัยพ่อแม่เลยทุกบาททุกสตางค์ ไปถ่ายเอานี่ไม่ได้น้อยๆ นะทุกคน ก็เสียเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็หลายร้อยบาทอยู่นะคะทุกคนเนาะ ยิ่งเงินสมัยนี้มันก็ยิ่งหายากเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดนิดนึงนะคะทุกคน นักเรียนเนาะ นักเรียนนักศึกษาเนาะทุกคนเนาะ ถ้าคิดว่ายังช่วยตัวเองไม่ได้ ก็ควรจะเชื่อฟังในครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนไว้ ควรจะเชื่อฟังพ่อแม่ในสิ่งที่เพิ่นห้าม เพิ่นว่า เพิ่นติเตือนเนาะทุกคนเนาะ ก็ควรจะยกเอาตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างที่ดีเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวกับการเรียนการสอนเนาะ หรือว่าเกี่ยวกับกฎหมายทางลาวเฮาว่าการเรียนของทางลาวมันเป็นแนวใด เคร่งครัดการเรียนนะคะ ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้า ไปแล้ว สบายดี สวัสดี ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมดูโฆษณา หรือว่ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรวาคนโก้นำเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ